ก็มาเรื่องโทนี่นะครับ ประเด็นโทนี่นี่ที่มาที่ไปนี่ก็ แกก็มาที่คลับเฮาส์ตลอดนะครับคือคลับเฮาส์ก็ต้องถือว่าเป็นกองเชียร์ของคุณโทนี่ครับ ทำให้คุณโทนี่นี่มีพื้นที่ ในการแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยครับนักโทษชาย ก็หนีคดีไปนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้โอกาสที่จะกลับมาเนี่ยคุณโทนี่ก็ แสดงความมั่นใจมาตลอดก่อนหน้านี้นะครับได้กลับแน่นะครับแต่ ในฐานะที่คนทำข่าวเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นช่องทางนะครับว่าคุณโทนี่จะกลับมาเท่ๆได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันต้องออกเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมเลยซึ่ง ก็ไม่เห็นแนวโน้มเลยว่าจะไปอะไรอย่างนั้นได้ รวมถึงในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ ก็ยังไม่เห็นนะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยจะมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างที่คาดหวังไว้หรือไม่นะครับ เมื่อวานนี้ครับคุณโทนี่ก็พูดถึง แรมโบ้ เนื่องจากมีการถามก็มีการชงนะครับจากกองเชียร์นะครับในคลับเฮาส์ก็ถามเรื่องแรมโบ้ว่าเมื่อก่อนอยู่กับโทนี่แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่อยู่เกิดอะไรขึ้น โทนี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยก็มีเรื่อง จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยไปเปรียบเทียบ กับสุนัข หรือว่า dog dog ที่เลี้ยงไว้นะครับ ที่บ้านเนี่ยครับ ก็มีการเปรียบ เปรียบเทียบ บอกว่า เมื่อก่อนนี้ผมกับโอ๊คก็ลูกชายนะครับเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าห้าสิบตัว ปรากฏว่าทุกตัวเราไปเล่นก็ไม่มีปัญหาแต่มีตัวหนึ่งชื่อว่าแม็ก มันชอบมากัดเจ้าของตลอด ปรากฏว่าผมมีคนให้อาหารหมาคนหนึ่งแม็กมันชอบมันก็ชอบมาเลียตีนประจบเขา ประจบเป็นพิเศษเพราะกลัวไม่ได้กิน แต่ตอนหลังผมเปลี่ยนคนให้อาหาร พอมีคนให้อาหารคนใหม่มามันก็เลียตีนเขาอีกประจบเขาอีกเพราะอยากกินประจบหมดแต่กลับชอบมาแว้งกัดเจ้าของ ที่ให้เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเราเลี้ยงหมา ทุกตัว แต่ไม่ใช่ทุกตัวจะรักเจ้าของครับ วันนี้นี่คุณแลมโบ้กิ้งกือผมเนี่ยครับเพราะว่าคุณทักษิณนี่ก็เปรียบเทียบคุณแลมโบ้นี่เป็นกิ้งกือด้วยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยทางนายกนี่ ไม่ ไม่ออกตัวนะครับอยู่เบื้องหลังแล้วปล่อยให้กิ้งกือเนี่ยออกมา ขับเคลื่อน ตั้งพรรคการเมืองนะครับก็เปรียบเทียบว่าประยุทธ์นี่ทำตัวเหมือนพญาหงส์ ไม่กล้าลงหนองเล็ก เลยปล่อยกิ้งกือไส้เดือนแบบแลมโบ้เลื้อยไปตั้งพรรคใหม่ วันนี้แลมโบ้เขาก็เลยจัดเต็มครับ จัดเต็มยังไงนี่ผมเอาคลิปหนึ่งในสี่คลิปของแลมโบ้ มาเปิดให้ฟังเต็มๆนะครับไปฟังครับคุณแลมโบ้นี่กิ้งกือแลมโบ้นี่สวนเจ้าของหมายังไงครับ
สินจะมากล่าวหาว่านะครับเปรียบเปยผมนะครับเป็น เหมือนสุนัขเจ้าแม็กนั้นเลี้ยงไม่เชื่องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แว้งมากัดเจ้าของนี่นะผมก็บอกว่า ถ้าเจ้าของหมาดี นะครับเจ้าของหมาเป็นคนดีนะ นะครับเจ้าแม็กมันฉลาดมันก็คงไม่กัดหรอกครับ ถ้าเจ้าของหมานะครับมีประวัติดีนะครับทำแต่ความดีนะครับ เป็นผู้นำที่ดีไม่เป็นหัวหน้าโจรไม่เป็นโจร นะครับผมว่าไอ้เจ้าแม็กมันก็คงไม่ไปกัดหรอกผมดังนั้นผมต้องยกย่องเจ้าแม็กมันด้วยซ้ำไปนะครับแต่สิ่งที่คุณได้ค่าเปรียบเทียบเหมือนเสมือนหนึ่งว่าสสที่อยู่ในในในเครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเสมือน สุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยผมมองว่าวันนี้บรรดาสสเพื่อไทยหรือคนในเพื่อไทยน่าจะฉุกคิดได้แล้วว่าเขาไม่ได้มองท่านมีค่ามีราคาอะไรเลยนะครับพวกสสจะยอมเสียศักดิ์ศรีให้คุณทักษิณถูกกล่าวหาโจมตีหรือกล่าวหาในลักษณะดูหมิ่นดูแคลนเช่นนี้ได้อย่างไรผมอายแทนพี่น้องประชาชนนะครับอีกเรื่องหนึ่งในการที่มากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับ ให้สั่งให้ผมไปตั้งพรรคแล้วบอกว่า พลเอกประยุทธ์นั้นทำตัวเหมือนพญาหงส์นะครับไม่กล้าลงหนองเล็กปล่อยให้กิ้งกือไส้เดือนอย่างแลมโบ้ลงไป ผมก็อยากจะบอกว่านะครับผมตั้งพรรคมาก่อนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สั่งให้ผมตั้ง และผมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐมาขยับพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้สั่งผม ผมคิดของผมเองผมทำของผมเองนะครับก็เหมือนนะครับในอดีตที่คุณทักษิณเองเนี่ยนะครับไป เป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมนะครับตอนหลังก็นะครับกระทืบพลตรีจำลองศรีเมืองตอนหลังก็ไปตามกัดพลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมที่อุตส่าห์มอบให้พรรคให้คุณทักษิณชินวัตรอย่างนี้คุณทักษิณใช้ได้ไหมครับการที่ผมลงไปทำพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วลาออกจากพรรคพลังประชารัฐผมทำเองผมคิดเองนะครับคุณทักษิณไม่ต้องมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณทักษิณอย่ามากล่าวหาผมเป็นกิ้งกือไส้เดือนไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้แหละครับที่มันเคยทำให้คุณทักษิณเนี่ยช่วยคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้เป็นนายกให้คุณทักษิณได้เป็นสส ครั้งแรกในนามของหัวหน้าพรรคพลังธรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้แหละครับดังนั้นถ้าผมจะเปรียบเปยว่าไม่เป็นไรครับคุณทักษิณจะกล่าวหาผมกิ้งเป็นกิ้งกือไส้เดือนแต่คุณทักษิณ เป็นนะครับก็อาจจะผมอาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นตัวเงินตัวทองก็ได้นะครับเพราะว่ากิ้งกือไส้เดือนมันยังทำประโยชน์ในการพรวนดินนะครับทำให้เกษตรกรนะครับปลูกพืชสวยได้ได้ได้เติบโตสวยงามนะครับเติบโตเจริญนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ยมีแต่ไปกินหาเกี่ยวเกี่ยวกินคนนู้นกินปลาเล็กกินปลาน้อยกินแมลงกินสัตว์นะครับกินเพื่อเอาผลประโยชน์ตัวเองและไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับที่จะช่วยให้เกิดนะครับความสมบูรณ์นะคือว่าความเจริญรุ่งเรืองของพืชดังนั้นผมถึงบอกว่าการดูหมิ่นด้อยค่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นลักษณะสไตล์ของคุณทักษิณอยู่แล้วด้อยค่าเรื่องชิโนแวคด้อยค่าเรื่องสยามไบโอไซน์ด้อยค่าเรื่องเอสตาด้อยค่าวัคซีนด้อยค่านายกว่านะครับถ้าฉีดครบหนึ่งร้อยล้านโดส บาทหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวซึ่งต่างๆเนี่ยด้อยค่าและพอทำได้แล้วคุณทักษิณก็ไม่รับผิดชอบในคำพูดของคุณทักษิณเอง
ต้องบอกว่า แลมโบ้นี่เขาจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ความจำดีนะผมว่าคุณแลมโบ้เนี่ย ก็จะจำได้เพราะว่าเป็นคนที่ทำงาน อยู่กับคุณทักษิณมาตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรหลากหลายเรื่องที่ จำได้แล้วก็เอามาพูดนี่ครับพูดถึงเอา แล้วก็เรื่องที่ผ่านไปสดๆร้อนๆก็เรื่องวัคซีนถ้าจำได้สมัยคุณทักษิณตอนช่วงปีที่แล้วเนี่ยคุณทักษิณนี่ก็จะด้อยค่าทั้งชิโนแวคนะครับ ด้อยค่าแอสตราเซเนกา แล้วก็พูดถึงว่าจะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนะครับ คุณทักษิณก็มาแบบเด็กแน่อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าวันนี้สถานการณ์การฉีดวัคซีนในประเทศไทยเนี่ยครับ เป็นไปตามเป้าที่วางไว้หมดเลยนะครับ รวมถึงจำนวนวัคซีนที่ จัดหามาเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับที่ตั้งเป้าไว้ร้อยล้านโดสนะครับ และสิ่งที่ฝ่ายค้านเหน็บแนมไว้ตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่นานเลยครับเดือนสักเดือนปลายสิงหากันยาที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนั้นเนี่ยผมว่าเพื่อนๆต้องจำกันได้นะครับ วัคซีนนี่โอ้โหโดนถล่มเลยครับการจัดหาวัคซีนนะคุณอนุทินนี่มีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซื้อสิบเจ็ดเหรียญ ทั้งที่ราคาเนี่ยมันต่ำกว่านั้นก็มีการจ่ายเงินกันใต้โต๊ะ พูดเรื่องโคแวคเราไม่เข้าโคแวคก็บอกว่าเนี่ยเป็นความผิดพลาดล้มเหลวก็จะทำให้การฉีดวัคซีนในประเทศไทยมีปัญหา มาถึงวันนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นเลย แล้วสถานการณ์การติดเชื้อการระบาดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกนะครับกลางเดือนสิงหาคมเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยครับ ตัวเลขคนป่วยใน ไอ ซี ยู นะครับตัวเลขใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยครับต่างกันเจ็ดเท่า ก็เพราะว่าเราฉีดวัคซีนกัน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับความเสียหายตรงนี้ในเรื่องของติดเชื้อแล้วจะรุนแรงเนี่ยครับมันมันหายไปเลยครับหมายความว่าไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นเลยแล้วการอภิปราย ทั่วไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่ก็ต้องนั่งติดตามรอฟังแล้วครับสองวัน ก็จะดูว่าจะมีประเด็นอะไร ที่ฝ่ายค้านนะครับจะเอามาตำหนิวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะประเด็น วัคซีนนะครับเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยก่อติดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย แล้วผมคิดว่าผมน่าจะเป็นที่เดียวมั้งที่ผมพูดถึงปัญหาในเรื่องของ วัคซีนที่ผลิตในในอินเดียนะครับ ตอนนั้นเป็นบริษัทเจ้าใหญ่ที่สุดในอินเดียที่ผลิตทั่วโลกนะครับ สองพัน กว่าล้าน แล้วโคแวคเนี่ยเขาไปจ้างเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านเพื่อที่จะกระจายไปทั่วโลกนะครับให้ทวีปแอฟริกาด้วย แต่ว่าปีที่แล้วมันเกิดการระบาดที่รุนแรงมากในอินเดียครับวัคซีนที่ว่าเนี่ยครับมันก็ไม่ได้กระจายไปตามโครงการโคแวคนะครับ ได้รับผลกระทบกันทั่วโลกครับประเทศไทยนั้นไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เลยแต่ตอนอภิปรายเมื่อเดือนกันยายนครับทุกพรรคการเมืองครับออกมาพูดเหมือนกับแผ่นเสียงตกล่องครับว่าเนี่ยไม่เข้าโคแวคนี่ ชิบหายแน่นอนนะครับการฉีดวัคซีนจะมีปัญหารัฐบาลไปกินดีหมีมาจากไหนเก่งมาจากไหนถึงไม่ไปเข้าโคแวคมาวันนี้ผมว่าความจริงมันปรากฏนะครับมันกระจ่างเลยครับ แล้วที่บอกว่าแทงมาตัวเดียวนะครับวัคซีนแอสตราเซเนกามาวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนครับว่าสยามไบโอไซเอนซ์นะครับเป็นโรงงานที่ผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยครับ ผลิตวัคซีนออกมาอย่างมีคุณภาพเลย แล้วตอนนั้นก็มีการดูหมิ่นดูถูกวัคซีนเซินเจิ้น ว่าชิโนแวคชิโนฟาร์มเนี่ยห่วยแตกนะครับ ไม่ช่วยนะครับเหมือนกับว่าฉีดแล้วเหมือนฉีดน้ำอะไรประมาณอย่างนี้โอ้ตอนนั้นนี่โซเชียลนี่ไปกันกระจายครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับจีน ยังติดเชื้อสะสมนี่แสน ไม่ถึงสองแสนนะครับ แสนต้นๆเสียชีวิตนี่อยู่ประมาณไม่ถึง ห้าพัน สี่พัน กลางๆ แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ ชิโนแวค แล้วก็ใช้ชิโนฟาร์มครับเป็นสองวัคซีนตัวหลักที่ใช้ในการป้องกันการระบาดในจีนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับที่บอกว่าวัคซีนจีนไม่ได้รับการยอมรับไม่มีครับ เปิดประเทศของอังกฤษนะครับวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าวัคซีนทุกตัวครับ นักท่องเที่ยวฉีดตัวไหนมาก็ได้ฉีดมาแล้วสองโดสเนี่ยเข้าอังกฤษได้เลยหมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่าวัคซีนทุกประเทศที่ผลิตนะครับรวมถึงสปุตนิกของทางรัสเซียเนี่ยครับ ก็ยอมรับครับว่าเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพในการป้องกันการระบาดนะครับอันนี้ก็ ก็ ต่อเนื่องนะครับจากที่คุณแลมโบ้พูดพอพูดถึงวัคซีนเนี่ยผมก็นึกถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการด้อยค่าของนักการเมืองฝ่ายค้านอ้ออันนี้ทีมแอดมินก็เอามาผมก็ลืมไปนะครับก็เป็นภาพ การ์ตูนของทางผู้จัดการครับ ก็เอาประเด็น เลี้ยงหมาเนี่ยครับมาเปรียบเทียบ ว่าเป็นเป็นสุนัขนะครับ เป็นหมาในคอกเพื่อไทยที่ทักษิณเขาเลี้ยงไว้นะครับ ผมเลี้ยงหมาไว้ห้าสิบตัวมีตัวหนึ่งมันจะชอบกัดเจ้าของ ร้อยกว่าตัวนายไม่ใช่ห้าสิบ ก็มีเสียง สุนัขในคอกตะโกนออกมานะครับ ก็เหมือนกับจะเปรียบเทียบว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้มีสสอยู่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนะครับ พอพอคุณทักษิณเปรียบเทียบเรื่องสุนัขบ๊อกบ๊อกนี่ก็เข้าทางครับแหม กูว่าแล้วก็เลยมาเป็นประเด็นขำๆตรงนี้อ้าว